สวัสดีครับ นี่คือปฏิบัติการติดตามสื่อมวลชนท้องถิ่นทั่วประเทศ ที่ร่วมเปลี่ยนแปลงสังคมด้วยการผลิตข่าวที่มีคุณภาพในชุมชนของตนเองสู่สายตาผู้ชมทั้งประเทศนะครับ ซึ่งจากข้อมูลของมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ระบุว่าคนไทยทั่วประเทศสูบบุหรี่มากถึง สิบสาม ล้านคน อัตราการสูบบุหรี่ของผู้ชายมากกว่าผู้หญิง ยี่สิบ เท่า มีนักสูบหน้าใหม่เกิดขึ้นราว สองถึงสาม แสนคนต่อปี และที่น่าเป็นห่วงอีกสิ่งหนึ่ง คือคนไทยเริ่มสูบบุหรี่อายุน้อยลง ส่วนศูนย์วิจัยปัญหาสุราเปิดเผยว่าสถิติคนไทยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเป็นอันดับ ห้า ของโลก ราวเกือบ สิบเจ็ด ล้านคน โดยดื่มเหล้าเฉลี่ยคนละ ห้าสิบแปด ลิตรต่อปี สูงกว่าค่าเฉลี่ยโลกถึง เก้า เท่า ร้อยละเก้าสิบ ของอุบัติเหตุจราจรที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตมีต้นเหตุมาจากแอลกอฮอล์ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเยาวชน ก่อให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจปีละไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทต่อปี นอกจากนี้ครอบครัวไทยยังถูกมอมเมาด้วยอบายมุขทั้งการพนันและหวยใต้ดิน ปฏิบัติการข่าวดีเสาร์นี้ นักข่าวสกายไลน์เคเบิลทีวี ทีวีของชาวมหาสารคามได้รับโจทย์ให้ลงพื้นที่ผลิตสกู๊ปข่าวเกี่ยวกับความสำเร็จของหมู่บ้านดอนมันในตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นต้นแบบของหมู่บ้านปลอดอบายมุขครับ
อ๋อเจอพอดีเออโอ๊ต อืมพี่มีเรื่องปรึกษานิดนึงนะเพราะว่าพี่ได้ดูโฆษณาชิ้นหนึ่งนะนะในในในทีวีเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดในส่วนของสารคามเราเนี่ยเอ๊ะมันมีน่าจะมีประเด็นอะไรที่ที่เราจะ
นำเสนอ
อืมใช่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราคุยรายละเอียดกันนิดนึงนะว่ายังไงครับ โอ๊ตพอมี ที่ไหนน่าสนใจไหมเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามเนี่ยอืมเท่าที่ไปทำข่าวเท่าที่ไป ลงพื้นที่ในหลายๆแห่งอะ
เท่าที่ไปทำข่าวดูหลายที่ มันก็จะมีอยู่หมู่บ้านหนึ่งนะแถวกันทรวิชัยชื่อหมู่บ้านดอนมันเขาก็จะมีวิธีการแบบเฉพาะชุมชนอะที่ว่าในการ สร้างจิตสำนึก ที่จะไม่ไม่เอาเหล้าเอาบุหรี่ในชุมชนเลยจะปราศจากการค้าการขายการเสพอะไรต่างๆ
โอ้ถ้าทำได้จะเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะพี่ว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะให้ให้ ให้ชาวจังหวัดมหาสารคามใครก็ตามได้ดูใช่จะได้ศึกษาได้ศึกษาแล้วก็อาจจะเป็นเป็นแนวทางให้ให้ที่อื่นเขาได้ทำตาม
มันเป็นความท้าทายอย่างที่เราจะจะไปขุดคุยขึ้นมาว่าเอ้ย สิ่งที่ผู้นำชุมชน ทำกับคนในชุมชนเนี่ย มันมีอะไรบ้างที่ ในการสร้างจิตสำนึก ในการที่จะสะท้อนออกมาให้เห็นภาพว่า เขาประสบความสำเร็จตรงนี้จริงๆ แล้วทำแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ยากหมู่บ้านอื่นก็สามารถทำได้เนี่ยมันเป็นความท้าทายที่ผมจะต้องไป ไปหาคำตอบมา เส้นทางก็ไม่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากครับเพราะว่า อำเภอกันทรวิชัยก็ติดกับอำเภอเมืองมหาสารคามเราข้ามแม่น้ำชีไปนิดนึง แล้วก็ผ่านมหาลัยมหาสารคามไป ประมาณไม่กี่กิโลก็จะถึงหมู่บ้านครับก็แวดล้อมไปด้วยทุ่งนาอะไรเงี้ยครับ
ชาวบ้านในหมู่บ้านดอนมันเคยเป็นชุมชนที่มีปัญหาจากสภาพภูมิประเทศที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูก ส่งผลให้ชาวบ้านไม่มีที่ทำกิน เงินจึงไม่พอใช้ ชาวบ้านหันมาติดพนัน ติดหวย ติดเหล้า ส่งผลให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งขึ้นในครอบครัว นอกจากนี้ยังเกิดผลกระทบตามเป็นลูกโซ่ จากการกู้หนี้นอกระบบ กลุ่มวัยทำงานทิ้งบ้านช่อง ไปหางานทำตามเมืองใหญ่ เพื่อส่งมาจุนเจือครอบครัว ซึ่งปัญหาทั้งหมดนี้เองล้วนทำให้เกิดความอ่อนแอขึ้นในชุมชน การรณรงค์ลดละเลิกเหล้าและบุหรี่เป็นกิจกรรมที่หน่วยงานทั้งในระดับประเทศและในท้องถิ่นได้ดำเนินการต่อเนื่องมาหลายปีเนื่องจากเป็นปัจจัยสำคัญที่นำมาซึ่งความสูญเสียและก่อปัญหาครอบครัวปัญหาสังคมให้รุนแรงขึ้นทุกปีแต่การจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้หมดไปอย่างยั่งยืนได้นั้นเป็นเรื่องยากและต้องใช้เวลานานเพราะมีความซับซ้อนหลายแง่หลายมุมครับ แต่ที่บ้านดอนมันนั้นสามารถดึงคนในชุมชนให้ห่างไกลจากต้นเหตุและปัญหาดังกล่าวนี้ได้อย่างเป็นระบบและทำได้อย่างยั่งยืน พวกเขาทำได้อย่างไรและมีอะไรเป็นแรงผลักดันที่ทำให้คนในหมู่บ้านแห่งนี้ลุกขึ้นมาปฏิวัติตนเองจนกลายเป็นความสำเร็จของต้นแบบหมู่บ้านปลอดอบายมุข และนี่ก็คือโจทย์ที่ท้าทายของชัยชนะแดงทองคำ นักข่าวสกายไลน์เคเบิลทีวีมหาสารคาม ตั้งคำถามและพยายามค้นหาคำตอบมาเสนอครับ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาจากเคเบิลทีวีมหาสารคามครับว่าจะมาขอถ่ายทำกิจกรรมเกี่ยวกับหมู่บ้านปลอดอบายมุขปลอดเหล้านะครับ ครับครับ
กำลังจัดเตรียมของเพื่อจะเส้นไหว้
ครับผม อ๋อพอดีเลยครับ ครับพอดีวันนี้เราเรามาถ่ายกิจกรรมวันนี้แล้วก็พอดีเรามาเจอชาวบ้านทำกิจกรรมที่ว่าจะไหว้ศาลปู่ตาพอดีครับ
ปู่ตา
เข้าไปเราก็ไปเจอชาวบ้านกำลังทำกำลังจะทำเตรียมอุปเตรียมเออเครื่องเซ่นไหว้นะเครื่องบูชาที่จะบูชาศาลปู่ตากัน ซึ่งเป็น ประเพณีของชาวอีสานอยู่แล้วต้องมีการบูชาศาลปู่ตาเป็น ศาลเออประจำหมู่บ้านนะทุกหมู่บ้านต้องมีชาวอีสานนับถือปู่ตา เราก็ได้เห็นรูปแบบที่แตกต่างที่อื่นเลย ปกติจะต้องมีมีเหล้าอะไรเงี้ยมีสุราเนี่ยมันของต้องมีอยู่แล้วในการบูชา แต่ที่นี่คือหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านเขา รณรงค์เรื่องนี้นะเขาก็ปรับเปลี่ยนทันทีเลย
เส้นไหว้ที่เราเตรียมไว้ก็มีพวกขันห้ามีพวกกับข้าว แล้วก็มีผลหมากรากไม้แล้วก็เป็นน้ำ น้ำเขาเรียกว่าน้ำบริสุทธิ์เมื่อก่อนใช้น้ำเหล้า แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนจากเหล้ามาเป็น น้ำบริสุทธิ์
เขาบอกว่าใช้น้ำบริสุทธิ์ในความหมายเขาคือก็จะเป็นน้ำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไม่ใช่สุราเป็นน้ำเปล่า เป็นน้ำอัดลมอย่างเงี้ยครับเป็นสีอะไรเงี้ยคือ ที่เรา ชาวบ้านดื่มกินไปแล้วมันไม่เป็นอันตรายสุขภาพ ในความหมายเขาคือคือน้ำบริสุทธิ์
น้ำบริสุทธิ์ใช้น้ำอะไรก็ได้ขอเป็นน้ำบริสุทธิ์ แต่คนมาติดเป็นน้ำเหล้าเราก็เลยมาเปลี่ยนไปเป็นน้ำเหล้ามาเป็นน้ำบริสุทธิ์สิ่งไหนดีและงาม ท่านฐานปุตาท่านเอาด้วยกับเราหมดเพราะว่าสิ่งที่ดีที่งามเหมือนกับว่าที่ให้ชาวบ้านเราอยู่เย็นเป็นสุข ทุกอย่างเราทำสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีก็ตอบสนองบ้านเรา ก็ให้อยู่เย็นเป็นสุข ปัญหาต่างกันแต่มีเด้อเนี่ยตาเอ้ยขอให้คุ้มครองลูกหลานไปอ่ะ
เสร็จแล้วเขาไหว้ศาลปู่ตาเสร็จเขาเอาของไหว้เนี่ยมาทานร่วมกัน เขาคุยกันเขาเล่นหยอกล้อกันเขากินอาหารร่วมกันมันก็สนุกมันเหมือนกับที่เราไปเห็นที่อื่นแหละสนุกเหมือนกันแต่จุดต่างคือว่าเขาไม่ได้เมาเขาไม่ได้ทะเลาะกันเพราะบางที่เนี่ยดีกินไปมากๆเนี่ยคือเสร็จแล้วก็ไปต่อที่บ้าน ต่อที่บ้านไปต่อข้างนอกอะไรเงี้ยเปลืองเงินทองเสร็จแล้วก็บางทีก็ทะเลาะกันบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับซึ่งความสนุกผมว่ามันมันมันเกิดขึ้นได้ถ้าเราไม่ต้องพึ่งพาพวกเรานี่
พี่ไม่เห็นได้กินเลย เต้นได้ทั้งคืน น้ำโพลาริสขวดเดียวนะคะ มันไปได้มันอยู่ที่ใจของเรา
พอเราเริ่มมีการรณรงค์เหล้าบุหรี่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ลดลงได้เยอะมากเลย
หลังจากที่กำนันอดิศรเหล่าสะพานและผู้นำในหมู่บ้านดอนมันอีกหลายคน กล้าลุกขึ้นมาตีความลบล้างความเชื่อเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับอบายมุข อย่างการงดเหล้าเลี้ยงผีสารปู่ตา ซึ่งเป็นประเพณีของหมู่บ้านที่แต่เดิมจะเลี้ยงเหล้าบุหรี่ได้แล้ว ก็เริ่มหันมาให้ความสนใจในการรณรงค์ให้คนในชุมชนเลิกเหล้าและบุหรี่ด้วยวิธีอื่นเพื่อให้ความคิดดีๆนี้ขยายวงกว้างมากขึ้น แต่สิ่งนี้จะได้รับความร่วมมือมากน้อยแค่ไหนจากชาวบ้าน
รณรงค์เกี่ยวกับเลิกเหล้าบุหรี่การพนันทั้งหมด เฮาเห็นมาบอกงานตัวไม่ตายแล้วจะสะลืม เวลาเป็นการเป็นงานเฮาก็บ่ได้มีเหล้าเด้หนึ่งถ้าเขาเสียทรัพย์ สองทะเลาะวิวาทสามปัญหาเกี่ยวกับเงินเฮาก็สิเหลืออยู่ถุง กินเหล้าก็บ่อยากไปเที่ยวเด้ไม่ว่าใครกินเหล้าไหลลงนี่ก็บ่กินเหล้าก็สบายใจดีนี่เฮ็ดจังไดอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข
ครับสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นชัดเจนนะครับเวลาเราเข้ามาในหมู่บ้านดอนมันเนี่ย ตามเสาไฟฟ้าหรือตามต้นไม้ข้างทางนะครับเราจะเห็นว่ามีป้ายรณรงค์เรื่องของห้ามขายห้ามดื่มสุราต่างๆอยู่เต็มไปหมดเลยครับ
ฉันรักคนไม่กินเหล้านะคะ
ห้ามขายห้ามดื่มในวัด
ช่วงตอนรณรงค์ก็ ไม่ได้ขายค่ะ ขายแต่พวก พวกแฟ้บสบู่ยาสีฟันอะไรนี่แหละปลากระป๋องกระแป้งอะไรอย่างนี้แหละ
หนูภูมิใจพ่อแม่ไม่ดื่มเหล้า
การแปะสติ๊กเกอร์ถ้าเรามองเผินๆคือมันก็เป็นการเอาข้อความไปแปะแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรที่แฝงอยู่เอาสติ๊กเกอร์ไปแปะมันไม่ใช่ไปแปะเนี่ยมันต้องไปเจอไปเจอเจ้าของบ้าน เสร็จแล้วมันก็ต้องไปคุยกันเอามาทำอะไรกันอ่าเออลดเลิกเหล้าบุหรี่นะคือมันไม่ได้ทำครั้งเดียวเขาทำหลายครั้งมันคือมันลำบากขึ้นนะครับอาจจะไปกินที่อื่นแต่ว่า ความยากลำบากในการจะดื่มสุราในหมู่บ้านเนี่ยมันจะยากขึ้นเพราะฉะนั้นการขายมันจะลดลงการดื่มการเมาในหมู่บ้านเนี่ยก็จะลดลงไปด้วยครับ
มุมมองของการนำเสนอสกู๊ปข่าวชิ้นนี้ ชัยชนะแดงทองคำนักข่าวสกายไลน์เคเบิลทีวีมหาสารคาม ต้องการสื่อสารประเด็นที่มากไปกว่าการให้คนดูได้เห็นเพียงแค่ความสำเร็จของการเป็นหมู่บ้านปลอดอบายมุขของชาวบ้านดอนมัน และหลังจากลงพื้นที่เขาเห็นว่าสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่การรณรงค์และสร้างความตระหนักรู้ถึงประโยชน์ของการลดละเลิกเหล้าบุหรี่และอบายมุขเพียงอย่างเดียว แต่สิ่งสำคัญคือการสร้างความเข้มแข็งร่วมมือร่วมใจกันที่จะพัฒนาเรียนรู้สู่วิถีพอเพียงหลีกเลี่ยงอบายมุขสร้างสุขสามัคคีของคนในชุมชน และนั่นคือพลังของชุมชนที่ทำให้บ้านดอนมันปลอดเหล้าปลอดบุหรี่และปลอดอบายมุข วิถีเรียบง่ายแต่ให้สุขแบบยั่งยืน
เพิ่นก็เป็นผู้นำเพิ่นก็แนะแนวจั่งซั้นจั่งซี้ล่ะค่ะบ่ให้เฮ็ดอั่น บ่ให้อั่นติดยาเสพติดติดบุหรี่ติดหยังน่ะค่ะ เพิ่นก็ให้ทำมาหากินเองจั่งซี้
ถามว่ามัน มันมีความสอดคล้องจำเป็นกันไหมกับวิถีชีวิตตรงนี้ผมว่าในการที่เราจะให้ชาวบ้านเนี่ยคือลดละเลิกเหล้าแล้วก็บุหรี่พวกนี้มันเป็นการลดรายจ่ายชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนพอเท่ากับที่เราจะเพิ่มรายได้ให้เขาผมว่าการนำเอาเศรษฐกิจพอเพียงทำการเกษตรเนี่ย เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เรา บอกได้ว่าเขาจะมีรายได้เพิ่มได้ยังไงอย่างเช่นการเอา พืชผักมาปลูกเนี่ยมันก็เป็นตัวบ่งชี้ว่าทำให้ชาวบ้านเนี่ย มีความสนใจเพราะว่ามันมันอยู่กับปากท้อง
ให้เขามีอาชีพ ถ้าคนเราพาเขาเลิก โดยที่เขาไม่มีงานทำเขาเลิกไม่ได้นะนี่แหละคือท่านในหลวงท่านบอกให้มีอาชีพ อาชีพอย่ามีอาชีพอยู่ มันจะมีเวลาว่างทำอย่างไรไม่ให้มีเวลาว่าง มานั่งมั่วสุมมานั่งเล่นกันมานั่งอะไร ให้มันอยู่กับงานสนุกกับงาน ทั้งวัน ค่ำจนดึกทำ
ก็เอาไปให้ชาวบ้านเรียนรู้ว่าการที่เป็นเศรษฐกิจพอเพียงพึ่งพาตนเองแล้ว มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ เพราะตอนนี้ที่บ้านก็ลองทำอยู่ค่ะ
ชุมชนนี้น่าจะเป็นตัวอย่างในชุมชนเป็นต้นแบบของชุมชนการ การที่เราอยู่ในชุมชนให้เป็นในการนำร่องของเศรษฐกิจพอเพียงของชาวชนบทเขา
พี่มาจากไหนกันครับเนี่ย
อ๋อมาจากอำเภอกันทรวิชัยครับเป็นตำบล กุดไส้จอนะครับพาชาวบ้านมาเข้ารับโครงการ
อืม
อบรมแก้ไขปัญหาความยากจนที่นี่เป็นศูนย์ที่มีความพร้อมนะครับ
ครับ
มีทุกทุกอย่างทุกแขนงความรู้เกี่ยวกับการทำมาหากินของชาวบ้านนะครับเป็นศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง
พี่รู้ไหมครับว่าที่นี่เป็นชุมชนที่ปลอดเหล้าปลอดบุหรี่ด้วยนะครับ
อ๋อครับผมทราบครับเพราะว่า ชุมชนบ้านดอนมันนะครับเป็นชุมชน แห่งการศึกษาเรียนรู้นะครับแล้วก็เรื่องอบายมุขยาเสพติดเหล้านะครับที่นี่จะไม่มีครับจะปลอด
อ๋อแล้ว
ปลอดเหล้า
ครับ
ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้นำหรือว่าชาวบ้านนะครับ ถ้าได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ ที่นี่นะครับก็น่าจะนำไปปรับใช้
อ๋อครับ
ที่หมู่บ้านได้ครับ
ครับ
ด้วยพื้นฐานของคนอีสานเป็นคนอยู่ง่ายกินง่าย ขอแค่มีอยู่มีกินทำกินแบ่งปันและขายเท่านี้ชีวิตก็สามารถอยู่ได้ ผู้นำชุมชนจึงเริ่มอุดช่องโหว่ของปัญหาด้วยการเริ่มจากสิ่งใกล้ตัว ให้ทุกครัวเรือนปลูกพืชผักไว้กินเอง พร้อมน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาเชื่อมโยงกับการสร้างเสริมสุขภาพ ซึ่งทั้งสองสิ่งนี้ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว จนกระทั่งวันนี้บ้านดอนมัน นอกจากเป็นชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงแล้วยังปลอดเหล้าบุหรี่และอบายมุขอื่นๆอีกด้วย ตลอดระยะเวลาการทำงานสามวันที่ลงพื้นที่ถ่ายทำ นำมาสู่การร้อยเรียงบทบรรยายตัดต่อภาพและเสียง จนเป็นสกู๊ปข่าวที่พร้อมออกอากาศสู่สายตาคนทั้งประเทศในห้านาทีต่อจากนี้ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับข่าวภาคค่ำสกายไลน์เคเบิลทีวีจังหวัดมหาสารคาม ข่าวแรกวันนี้นะคะไปกันที่ข่าวของกิจกรรมการรณรงค์ลดละเลิกเหล้าและบุหรี่ วันนี้ทีมข่าวสกายไลน์เคเบิลทีวีจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับบ้านดอนมัน ซึ่งสามารถดึงคนในชุมชนให้ห่างไกลจากปัญหาดังกล่าวได้ พวกเขาทำกันอย่างไร และมีอะไรเป็นแรงผลักดัน และได้ผลอย่างไร ติดตามได้จากรายงานค่ะ
แต่ก่อน กินเหล้าแล้วก็ ทำร้ายร่างกายกัน แต่ปัจจุบันนี้อยู่กันแบบมีความสุข ไม่มีหนี้ไม่ต้องไปกรุงเทพ เราต้องทำมาหากินอยู่ที่บ้านเราก็พอแล้ว ปลูกผักปลูก อะไรแบบว่าสวนครัวเรากิน
เรื่องเงินที่ว่าเราต้องไปซื้อเหล้าซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ ลดลงแล้วก็เงินเงินก็จะมีเงินส่วนที่ว่าไปใช้จ่ายพวกนี้เหลือเก็บอะค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าหมู่บ้านที่เคยเต็มไปด้วยปัญหาจากการติดสุราและบุหรี่ จะถูกกล่าวขานให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบที่มีคนในชุมชนหันมาลดละเลิกเหล้าและบุหรี่กันมากกว่าครึ่งในเวลาไม่กี่ปี จากการทำให้เห็นเป็นแบบอย่างของผู้นำชุมชน ซึ่งเคยขึ้นชื่อว่าเป็นขี้เหล้าเมายาขาพนันประจำหมู่บ้านคนหนึ่ง
เพราะเมื่อก่อนผมติดเหล้านะ ติดบุหรี่ด้วย กินกินเยอะด้วยเหล้าบุหรี่การพนันด้วยแก้ด้วยว่าตัวผมนะเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกการพนันทั้งหมดเลย เปลี่ยนเลยหักดิบเลย เมื่อดื่มเหล้าแล้วคนจะ เมาเหล้าไม่จะไม่จะไม่ไปทำการเกษตรเราเปลี่ยนให้เขาเห็นเลย เมื่อเห็นว่ามันดีเขาทำตาม
ฉันรักคนไม่กินเหล้านะคะ
มีหลากหลายวิธี
กินแต่มาม่า
ในการนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงที่ผู้นำบ้านดอนมันนำมาใช้ จนเป็นวิถีชีวิตใหม่ของชาวอีสานในหมู่บ้านนี้ ตั้งแต่การปฏิวัติตัวเอง
เพราะว่าเป็นอย่างที่เพราะว่าเขากับมากิจกรรมเกี่ยวกับ
ไปจนถึงการวางกฎเกณฑ์ใหม่ ในงานบุญประเพณีปลอดเหล้า
ช่วงปีใหม่หลังจากช่วงเขา
โดยผ่านเวทีระดมความเห็นร่วมกัน
พิธีกรรมต่างๆเช่นนั้นเป็นบุญเป็นทานในหมู่บ้านของเรานี่แล้วก็ขอไม่ให้มีเหล้าขอกันเพื่อเพื่อสุขภาพร่างกายของเราแล้วก็ ลดอุบัติเหตุลดเรื่องบาดเจ็บเรื่องทะเลาะวิวาทแล้วก็ ลดรายจ่ายด้วย น้ำบริสุทธิ์ใช้น้ำอะไรก็ได้ขอเป็นน้ำบริสุทธิ์ แต่คนเราคนที่ทำพิธีกรรมเยอะมาก ต้องการดื่มเหล้านะ เราก็เลยเปลี่ยนใหม่ว่าเออเมื่อเราน้อมนำปัญญาจิตพอเพียงท่านในหลวงมาปรับใช้แล้วก็สิ่งไหนดีได้งาม ท่านท่านพุทธาท่านเอาด้วยกับเราหมด หลังจากเราเซ่นไหว้แล้วเวลาเรากินข้าวร่วมกันทีนี้มันก็จะไม่มีเหล้ามามาในการเตรียมงานต่อไป
แต่ก่อนเราซื้อเหล้า บุหรี่ไปถวายตาปูปู่ตา ลงทุนไปประมาณสองสามร้อยแต่เดี๋ยวนี้เราลงทุนแค่สี่สิบบาทยี่สิบบาท
เมื่อชาวบ้านที่ติดเหล้าเมายาเริ่มลดละเหล้าบุหรี่หันมาทำการเกษตร เรื่องลดรายจ่ายเสริมรายได้ก็เริ่มเห็นผล อาหารจากพืชผักและเนื้อสัตว์ก็มีไม่เคยขาดแล้วยังเหลือขายตลอดทั้งปี ปัจจุบันบ้านดอนมันยังมีบทบาทเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงครบวงจร มีผู้คนทั้งระดับครูอาจารย์ นักศึกษา ไปจนถึงครัวเรือนที่ภาครัฐจัดให้อยู่ในกลุ่มคนยากจนเข้ามาศึกษาแนวทางทำกินพึ่งพาตนเอง
นี่ข่อยสิแล่นทางไหนล่ะ
อยากเลี้ยงไหมครับเนี้ย
อยากเลี้ยงก็ค่ะว่ามีที่เลี้ยง
ศูนย์ดอนมันมันมีครบวงจร แต่ตรงนั้นเขามีที่เป็นตัวอย่างอยู่ที่บ้านอ่ะเขาจะเป็นเฉพาะ เฉพาะตัวนั้นเขาไม่ได้หลาย ๆ อย่างแบบนี้ไม่ได้หลากหลาย คือเรามาเห็นแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้แหละมันน่าทำเราจะไปแนะนำเขาให้ทำ
พี่ก็มาอบรมเพื่อจะไปถ่ายทอดให้แกเพราะแกคนแก่ก็ไม่สามารถที่จะทำงานอะไรมากมายได้ ก็ศึกษาเรียนรู้การปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ก็จะไปพาแกทำที่บ้านนะคะ ถ้ามันเหลือกินแล้วก็ขายได้อย่างเงี้ย
ไม่ดื่มเหล้า
บ้านดอนมันชุมชนที่พยายามนำพาชาวบ้านให้หลุดพ้นจากวงจรปัญหาการดำรงชีวิต ที่นี่จึงน่าจะเป็นแบบอย่างให้กับชุมชนอื่นๆทั่วประเทศ หรือเลือกบางแนวคิดนำไปปรับเข้ากับบริบทของแต่ละชุมชน แต่สิ่งสำคัญอยู่ที่ว่าชุมชนอื่นๆที่รับรู้เรื่องราวนี้แล้วจะเริ่มต้นกันเมื่อไหร่
แต่พอประหาดมันคุ้มครองดีเบิดครับเรายาทิมไป
ก่อนลงไปทำก็ก็คิดว่ามันก็มีความยากอยู่ดังที่เราบอกไปแล้วแต่ว่าทำออกมาแล้วมัน ก็เราลองดูงานเราแล้วมันสามารถจะสื่อสาร ให้คนดูแบบเขาได้รับประโยชน์ได้บ้างเรื่องของ ลดละเลิกได้ยังไงมันมีอะไรที่จะทำให้เขาลดละได้มันมีจุดหักเหยังไง หรือว่าอย่างน้อยมันถ้ามันเป็นแรงบันดาลใจอะไรได้ผมว่ามันก็ผมก็พอใจแล้วแค่นี้และผมคิดว่างานผมมันน่าจะเป็นแรงบันดาลใจได้ครับ
สกู๊ปข่าวลดละเลิกอบายมุขปฏิบัติการจริงที่บ้านดอนมัน คือมุมมองข่าวดีๆผ่านบทบาทหน้าที่สื่อมวลชนท้องถิ่นของนักข่าวจาก Skyline Cable ที วี มหาสารคาม ที่ต้องการสะท้อนเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นทั้งกายและใจ ที่สามารถจะลดละเลิกอบายมุขได้ รวมทั้งมีความมั่นคงทั้งอาชีพรายได้และวิถีชีวิตวัฒนธรรมของคนในท้องถิ่น และท้ายที่สุดจะขยายการสร้างสุขที่ให้ครอบคลุมไปทั่วทั้งแผ่นดินอีสานติดตามปฏิบัติการข่าวดีการทำงานของสื่อมวลชนเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมในทุกท้องถิ่นทั่วไทยได้ทุกคืนวันเสาร์ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดีครับ